มาครับมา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 กินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเป็นคือผมบ่ ใส่ได้ก็ใส่ใส่ใส่และใส่ จักเป็นหยังคือใส่ดีใส่ดีตัวของเป็นผู้หญิงแม่ยาแท้ที่จะเฮ็ดให้ผัวกิน กูมาลำคาญแห้ง
อุ้ยตำให้กูกินซ้ำนี่มึงอยากซ้ำนี่เลยเหรอ มันลำบากใจแห้งปานนันบ่
บ่พอกัน พี่น้อง
ฮะ ลำบากใจทรมานใจแห้งมันบ่ ตำให้กินซ้ำนี่หนึ่งจม บัดที่เห็นผู้สาวน่ะนะแลดใส่แลดใส่กูคือบ่ว่าแน่
เป็นหยังคือ ทำไมแม่พอตามเพชรกับว่าพออีกที่บ้านแต่พอรสชาติเจ้าละ
กูสิได้กินบ่มื้อนี้ตำบักหุ่งนี่ฮะกูหิวแล้วได้นี่ เอ๊ะ
มัน นะ ใส่ใส่ใส่นี่
เอา มึงจมหยัง
เขาไม่ได้จมเขาว่า นั่น
จมไหนจมกระดอกกระเดียตำบักหุ่งให้กูกินซ้ำนี่มึง ยากติมึงยากบ่มึงยากติ มึงยากแห้งบ่ ฝ่าตามหิว
ออกเยอะนะมันฟ้องใส่ตาน่ะ เฮ้ย
ขวดลงมานี่ โอ้ยง่วงมาก
มาครับแล้วแล้วนี่แล้วแล้วนี่เอาขวด กินได้ก็กิน
โอ้
กินบ่ได้ก็ กิน
พี่น้อง ตำมะฮุ่ง
อย่าจุ่มมาเผ็ดนะบัน
ตำมะฮุ่งใส่หัวหอยพี่น้อง
นี่ตามไม่แล้วแล้วพอใจไป
พอใจแล้วจ้า
กินให้สมอยากนะ
ก็อยากนั่นล่ะจังใส่นั่น
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเนาะครับเนาะพี่น้องครับเอ้ย
พี่น้องครับเอ้ย
เป็นคือพ่อเยี่ยมบ่ครับเป็นคือไอ้ดอนหลังครัวบ่
เป็นจังไหน
อยากกินหยังก็มิแต่ใส่ใส่ใส่และใส่
เอาพี่น้องพี่น้องเอาผัวมาหยังค่ะเอาผัวมาใส่บ่ค่ะพี่น้องบ่แม่นเอามาไว้เป็นเทวดาเนาะพี่น้องเนาะเอาผัวนี่เอามาใส่หุงข้าวล้างถ้วยซักผ้าล้างจานพี่น้อง แม่นบ่จ้าคอมเมนต์มาเด้อจ้าคอมเมนต์มาว่าเอาผัวมาไว้เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ลำบากแมน
แม่นไผแม่นไผ
พ่อนี่ละแม่
เขาให้เอามาใส่ได้ผัวนั่น
กินครับกินมาครับมาสู่ผู้สู่คนบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศในประเทศเนาะครับเนาะบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานหรือผู้บ่าวโรงงานครับมากินตำบักฮุงใส่หัวหอยเผ็ดเผ็ดนี่ครับ
หอย
ผมก็ตำแบบสะใจ ให้แม่นุชปากเวอร์เลยครับผมกินนี่มามาครับมา
ไผสิปากเวอร์เนาะ
มากินน้ำกันครับผม
มาพี่น้อง
มาพี่น้องทางลาวเฮา มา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  ขอ อันนี้ก่อนครับผม เป็นยังไงแม่รสชาติเป็นยังไง
โอ้สุดยอดเลยตำโจโจ้พญเยี่ยมไหมพี่น้อง ผักกระไรพี่น้อง ผักเกษตรหยอดทัดตะวัน เออ ต้นกาบ่ต้นอ่อนมัน
อันนี้ยังแม่
ผักกันจองพี่น้อง
กันจองครับพี่น้อง
ตำกับตำเผ็ดตำโพดตำอีหยังกระดอกกระเดียตำเผ็ด แกงข่อยบ่นี่
ก็แม่บอกว่าตำรสชาติไหนก็ได้ พ่อก็ตำให้กินเลยแม่เอ้ย
กินก็กินแบบนี้อย่างๆพี่น้องทั้งหึงละทั้งกินทั้งเถียงกันพี่น้อง
ยังสิแหละครับพี่น้อง น้ำเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อครับเด้อ เมื่อยยังสิแหละครับเป็นแบบคือพ่อเยี่ยมบ่ครับ รับชมอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอไหนคอมเมนต์มาบอกเนี่ยครับเด้อโอ้ยพ่อเยี่ยมชีวิตพ่อเยี่ยมคือผมเลยครับเนี่ยบอกผมเนี่ยครับเป็นคือผมบ่
ไปบอกเพิ่น
คนที่จริงใจเมียแบบผมเนี่ย
เพิ่นมาเป็นคือพ่อดอก เนาะพี่น้อง ของมักก็คือข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้จำโจโจเพิ่นเยี่ยมก็จัง
โอ้ย มามามาพี่น้องเนี่ย
นี่เขาบอกว่ากินแบบอีหยังก่อน ขออนุญาตเรียกข้าวปุ้นนะพี่น้อง กินยังก่อน ลำบาก ยังก่อน กินทางปากลำบาก ตุ๊ดตุ๊ด
โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วครับสุดใส่ในหนาดไม่มีหมุงบอก
อย่าบอกให้ป้าถือหรอกพี่น้องเอาสอนนี่แหละ
แซ่บครับแซ่บ
ป๊าด
พอเยี่ยมว่าอยากคุยครับผมยังตำบักหุ่งนี่
ก็ แซ่บครับ
นี่แหละครับวิธีแซ่บกับเมียกับไส้ครับผมบ่ว่าแต่เมียครับลูกสาวกับไส้
<laughs> ธรรมดาล่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็นผู้จัดการบ้านมันก็ต้องทุกอย่างตัวพ่อเอ้ย
ทุกอย่างอยู่ครับ
เอามันดีเหรอได้แม่ให้เป็นผู้จัดการบ้าน
ครับ
เออ
ใครอยู่ครับ
แม่นพ่อเป็นผู้จัดการบ้านแม่ก็เป็นรองผู้จัดการแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับซักผ้ากับแมนพรมาครับ
แม่นจ้าล้างถ้วย
ถูเฮี้ยนกับแมนพอครับ
จ้าถูกต้องแล้ว นั่นสิตัวพอไอ้ผู้จัดการ
เอ้าตะเยี่ยม
เอา
โอ้
เอ้ยพอดีเลยหาตัวเดียว
มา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 ลูกมามา
มา
ด้านนี้ครับ ด้านไหนด้านนี้
กินเยอะ
งับเอาก่อน
แซ่บนะ
สวัสดีครับ
กินดู
ผมบุญเติมครับ อ้าวตะเยี่ยม
เบอร์ตัวอะไรลูก
ฮะบุญเติมหน่อยซี่ครับเออตะเยี่ยม แล้วสาวที่ตะเยี่ยมใช้ผมไปขอเฟซอ่ะ
เฮ้ยลูกกินก่อนลูกกินเผ็ด
ที่แรกเฟซวันนั้นอ่ะ
ลูกกิน
อืม
เฟซไหน
กินลูก
ชื่ออะไร
อ๋อชื่อน้องแป้งน้องแป้งพี่อย่าง
ไม่ ลูกกิน
น้องแป้งน้องแป้ง
แป้งมาทางไหน
อุ้ย
น้องแป้งอ่ะเออ
ขออนุญาตพี่น้องแป้งมาทางไหน
อืม น้องแป้งน้องแป้งอ่ะเออที่เจบอกเอ้ยคนนั้นคนนั้นแบบตะเยี่ยมรู้จักอ่ะมาเนี่ย เออ
คักเนาะเจ้านี่
บ่แม่เพิ่นก็อยาก
ให้ไปเที่ยวนำลูกนำเต้ามื้อเดียวเป็นเหตุเลย
แป้งไหนเติม
ก็ที่เจอเขานะเจ๊เยี่ยมบอก
โพดพ่อ
เราแลกเฟซให้กับน้องเขาหน่อยมาเนี่ย
แม่นุชไม่ได้ไปเติมพูดดีๆลูกวันนั้นเขาอยากดูงัวเลยพ่อขอเฟซเขาแล้วก็ถ่ายไป
อ๋อ เกี่ยวกับงัวใช่ไหม
เออถ่ายสดไปให้ดู
แล้วน้อง
จำเป็นหยังต้องขอเฟซกัน
เอาแม่แต่โทรเบากันซื่อๆมันบ่ได้เด้เขาต้องขอเฟซได้ครับเวลานั้นผม
เบอร์
อ๋ออืมอืม
กัน ไปเงี่ยงกล้องให้เจ้าเมือง
อืมอืมแล้วน้องขนมอ่ะ
นั่นมันหลายปานนั่นเต
อีกคนหนึ่งอ่ะ
มีน้องแอนน้องเชอรี่น้องหยังอีกบ่
ไม่มีแค่อีกคนหนึ่งครับ
สองคนเลยเหรอ
สองคนสองคนแล้วน้องขนมอ่ะ
บ่แม่
อดเด้อใจอดเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่เตี้ยเยี่ยมบอก
มึงกินบ่
นะกิน
อดเด้อพี่น้องเอ้ยอดไปก่อนเนาะ
มึงมาขนมแป้งอีหยังนั่นนี่ เฮ้ย
เอา
ปาดโทเพอบ่ได้เลยโพดโพ
อ๋อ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 
ขยับตาให้หนัง
ก็ยิบตังไหนพอนะแสบเนี่ยน่ะ
อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอเค อ๋ออ๋อใช่ใช่เขาบอกจะมาดูงัวใช่
อืม
อืม
อย่าให้หูนะ
แม่
อ๋อ
อย่าให้หู อย่าให้หู ไล่ออกจากผู้จัดการเลย
แม่ก็หูยังไงแม่บุญเติมกับเว้ามั่วเอ
อืม้
ยเว้ามั่วเว้า
แล้วได้คุยกันยัง
นั่นยังมาจบอีกเดี๋ยว พี่น้องเอ้ย ขอยว่ามื้อนี้มี
อืม
มวยคู่อีกแถวละพี่น้อง
ฮะ เอา แล้วคุยกันยัง
ดื่ม
ครับ
ดื่ม
อืม
แซ่บไหม
แซ่บมาก
แซ่บไปกินผมเล่าเว้าทำไม
กินนะ
กิน
แซ่บอีหลี แซ่บมาก
ผักกะหลายพี่น้องแซ่บ
สุดเสน่ห์ไหม
ทุกสมัยหนาด
เออกินเราอย่าเว้า
อืม กระทะ
เว้าทำให้แม่นุชเข้าใจผิด
เจ้านี่เว้าดูเด้เริ่มที่ซักสงสัยไปและเด้ งั้นอีหลีเด้นี่ ร้อนโตบ่
บ่ได้ฮ้อนแม่
ก็
ร้อนโตเด้นี่
เอ้า
อ๋อ
ร้อนตัวยังไงแม่
ก็นั้นน้องก็ถามว่าเตเยี่ยมมีเมียยังเตเยี่ยมเขาตอบไปยัง
ตอบไปยังไงลูก
ยังเขาตอบไปยัง
ป๊า ด
มันบ่แม่นนี่แม่
มึงเป็นแพ้ปนันติน
มึงอย่าว่าของสัตว์เติม
ให้เยี่ยม
มันจังสิแม่ฟัง ไอ้พ่องัวพ่อนั่นน่ะไอ้อันนี้ไปจังสันไปบ้านที่มันมาออกแบบโอ้ยยังครับยังเดี๋ยวผมกันนัดจังสันจังซี่แบบนี้อันนี้ก็ไป
โอ๊ยไปแล้ว
มึงให้กูได้หูนะมึงให้กูได้หูนะ
ไปดีกว่า
คันกูหูแล้วมึงสิหนาว เนาะพี่น้อง ทั้งแสบทั้งจมพี่น้องเอ้ยขอเอาไพ่เด้อมันนี่
อับปีเอ้ย ว่ามาหยัง
จมหยัง
ว่า
จมหยัง
อันพ่อถือหัวหอยเจ็บแม่เนาะเพชรเนาะ
โอ้แสบพี่น้องมือหนึ่ง
เติม
ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะทั้งกินทั้งจมให้ผัวพี่น้อง
เติมมึงเดี๋ยวมึง
โพดโพดไหม
นี่ยัง
หายไปเที่ยวมือเดียวไปขอเฟซขอไล่กันเหรอแม่พี่น้อง
กินแม่มันเผ็ด
ข่อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเราก็ไปเคลียร์กันน้ำ ข้าวกิน
ไปอีกว่ะแม่
ข่อยอิ่มแล้วไปเคลียร์กัน เอา
แม่กินนวลๆอันนี้เนาะแม่เอากิน
บอพอแล้ว ล่าเพิ่นล่าเพิ่น
เดี๋ยวพ่ออีกจะค่ำนะแม่เนาะ
เอาเลย ข้าวกิน
แม่
เดี๋
กินอีกแม่
ยวไปเคลียร์กันข้างนอก
หามีเกี้ยอยู่บ่แม่
แม่นแม่น โมมฝ่าโมม โพดโพบักแตงโมพี่น้องเอ้ย เผลอบ่ได้วะ เป็นจังซี่ตลอดพี่น้อง เอาละ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แซ่บเนาะแม่ เออ แซ่บเนาะแม่
แซ่บ ใส่บักอันหอยนาเนาะ
แม่ พี่เนาะ ยับมาพี่แม่ ยับมา
ฝ่าวเตยล่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์กัน
อุ๊ยๆ
ฝ่าวบอกเพิ่นเร็ว
ครับผม ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับเนาะ ถ้าว่าจาใดที่แม่นุชเข้าใจผิดกับพ่อเยี่ยมก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ บุญเติมแกบ่ฮู้เรื่อง บาดแกก็ย่างมาทีหลังแกบ่รู้เรื่องครับผม ก็พ่อเยี่ยมก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูง
จ้ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไปลูก ลุก ลุก